เดียวดีเดียวดีดีเอ้ย เอฟ ซี เขาดูอยู่
เดี๋ยว
พวกไปลง
เอาเปิดเพียงแหม
พี่ไง
เปิดเพียงแหมเพียงหนึ่งเลยเต้นเพียงหนึ่งเลย ที่กี่ไร่ปะนั่นเพิ่นส่งของขวัญให้หลาย
เปิดอยู่โทรศัพท์มันบ่มี YouTube ไหม
บริษัทพรีเมียมด้วยครับเด้อ
โทรศัพท์โทรศัพท์เปิดดาวน์โหลดโทรแช่เอาไหม
โปแชร์โปแชร์
เอามาชี้เด็ดแล้วกูต้องไม่เห็นยังยังสิอยู่อ่ะ
ว่าข่อยนี่ต้องไม่เห็นอย่างจังที่นี่
เออ
เดี๋ยวเขาเต้นส่งส่งของขวัญให้เขาหน่อยนะพี่ๆครับ
นี่นี่
อยากเห็นเอวของผู้จัดการว่าสัน
นี่นี่นี่
จะบ้า
คอยบ่แม่นพระเวสสันดรใน
ใครใครเก็บไม่ได้เก็บเลยนะตอนนี้ อ๋อไม่จบเพียงดี
ยาแคปยาโหลด
ฟังแล้วแล้วมึง
เอาเร็วเร็วเร็ว
ให้โหลดโลกแมน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้
กูจะฟ้อง
เอฟ ซี เขาไหล เอฟ ซี เขาไหล เอฟ ซี เขาไหลเดี๋ยวเดี๋ยวลงเอาอย่าตายต้อง นี่ แม่งขึ้นแจ็คสัน
อ๋อมันจบเพียงที่ละห่วย
ตอนนี้ เดี๋ยวนะ โอ้พี่น้องครับมัน
เตรียมตัว
นี่เลยที่ดีเนี่ย
นะครับ
คอยบ่แม่นพระเวสสันดรในชาดู ที่สิยอมยกพระนางมาตีพระ ตัวให้เป็นพระอินทร์
เจอกันพรุ่งนี้ไอเอ็มจี
เอาร่อนร่อนร่อนเอาเดี๋ยวขออนุญาตเห็นหน้าที่ก่อนครับ
เออ
ขออนุญาตทำหน้าที่ก่อนนะครับ
เอา
หน้าที่หลักๆก็กินเหล้านี่แหละ
นี่นี่ มีอย่างหนึ่งที่กูอยากบอกมึงเรื่องขั้นไปเต้นใช่ไหม
ฮะ
เอามูไปหลาย
ห้าร้อยคนน่ะเอาลงติ๊กต็อกอ่ะเจ้าคิดเอาโหลดว่าเจ้าคิด
มาบา
ได้
ลามังกรพระอินทร์เจ้า
ๆนี่นี่
เข้ามา
นี่ นี่นี่
ใครก็ได้นี่ใครก็ได้ใครก็ได้
นี่นี่นี่
เออ
ยกพระนาง
นี่นี่
ตามตาม ว่าดังรันสวรรค์
ต้องมาเห็นอย่างนี่เอา
อินทุก
บางทีอยากเต้นวะ
อย่างให้สิ้นไป
เอาเออเอา
อิหยังเนี่ยนี่คือ ไอ้ดีเจอิหยังก็
ดีเออ
ดีเจ
คือเก่าตั้งแต่มีเขาเข้า
เดี๋ยว
เอาเต้นเนี่ยผู้ใดเขาไม่ได้เปี้ยมต้องเต้นนี่
เออ
เลยเกิดป่าที่ไว้ น้ำตาไหล
มึงไงมึงขึ้นลิงเนี่ย
เอาเจ้าไป
โอ้ ดังจะได้ละ
เอาซ้ำนี่ละบอกว่าแล้วบอกว่าแล้ว
เออพี่ไหน
ไหนไหนเอานี่ไปห้องนี่
ได้ไปใช้แล้วไปแล้ว
สวัสดีเอา สวัสดีครับพี่น้องครับ
แต่เอาแง่อีก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอานี่
เต้นเต้นเต้น
นี่มันเต้นหยัง
เนี่ยซอยซอยน้ำไปลูก
เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเอาพันสี่เอามัน ยาวตัวแบบนี้
ยาวยาว
ยาวไปหมดที
กูครึ่งก็ครึ่งอ่ะเอาแม่งห้องกูมาเต้นอีกแล้ว
ช่วยน้องก่อน
ไปนอนก็ได้
อืม
เพลงมันไม่โยกอ่ะ
เออเปลี่ยนเพลงเลยเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเพลง
อ่ะสองห้าสี่หนึ่งสองห้า
เนี่ยน้องน้ำก็จะเต้นแล้วนะ
น้องค่ะพอใจหรือยังคะ
เดี๋ยว
อ่านในขนาดมาเต้นเอาในเต้นแน่นกันเลย
จับจับใครจับจับเลยนะครับฝากจับเลยนะครับ ผู้จัดการครับ
พอขามมันหลายพวกเองนะ
ไอ้ว่าน้องน้ำเต้นเนี่ย
ในใน
เต้นอะไรยังไม่เห็นเลย
สามสองหนึ่งแม่งแพ้อีกแล้วกู
ไอ้ในเต้นเต้นนะ
เอาเอาเอา
มีแม่งเป็นผู้แพ้ตลอดเลยว่ะ
เต้นกองเอานี่น้ำเต้นกองนี่ในเต้นกองนั่นเอาเร็ว เอาเมียน้ำ เออ
เออ
ขอช่วย
ฮะขอบคุณแบบไปพัชรี
เออไป
ขอบคุณครับขอบคุณ โอ้ย ขอลองครับ ฉันไผ่เบื้องคลิปนี้อยู่ก็ ไปล่างตาเนี่ย
อยากเห็นพี่ท็อปเต้นเอ้า
เอ้า
อาจารย์ท็อป